สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็ได้ข่าวดีนะครับ จดหมายมาส่งตั้งแต่เช้านะครับ ก็จะมาอัปเดตเหมือนที่thumbnail เห็นนะฮะเหมือนในภาพนะฮะก็วันเอ่อจริงๆแล้วพาสปอร์ตของลูกสาวนะฮะหมดอายุไปตั้งประมาณ สอง เดือนแล้วฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลามา renew หรือมามาทำใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิด แล้วก็อะไรก็ปิดไงก็เลยไม่ได้ทำนะฮะ แต่ก็กลัวเหมือนกันเพราะตัวเองทำไม่เป็นอะไรเงี้ยจำจำไม่ได้ต้องต้อง renew ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไปลองอ่านดูเพื่อน เห็นเพื่อนคนอื่นเขาทำกันเขาบอกว่าเออทำออนไลน์ก็ได้ง่ายสบายอะไรเงี้ย แล้วผมก็เป็นห่วงเรื่องถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพราะว่าร้านที่เราต้องไปถ่ายรูปเนี่ยบางร้านก็เปิดบางร้านก็ไม่เปิดอะไรเงี้ยแล้วบางรูปก็ถ่ายรูปก็บางร้านก็แพงอะไรเงี้ยแล้วลูกสาวผมนะฮะเป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่าถ้าให้นั่งนิ่งๆแล้วถ่ายอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนหน้าบึ้งมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าหลอกเขาเปาะเขาเนี่ยให้เราให้เราบอกว่าเออถ่ายให้แล้วกันอะไรเงี้ยเราถ่ายเองที่ที่บ้านอะไรเงี้ยใช้ฝาผนังบ้านแล้วถ่าย ก็เลยไปลองอ่านดูนะครับ ทุกคนครับผมมีความความบอกนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านถ่ายรูปก็ได้นะฮะ เออไม่รู้ร้านพวกร้านถ่ายรูปจะโกรธผมหรือเปล่าหรือจะเกลียดผมหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะเพื่อการ save เงินหรือ save money นะฮะเราไม่ต้องไปเลยนะฮะที่ร้านถ่ายรูปฮะเราใช้โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับโทรศัพท์เอ่อสมาร์ทโฟนเนี่ยนะของเรานะฮะหา background สวยๆขาวๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ถ่ายให้ดูดีๆนะครับ เราสามารถใช้รูปนั้นได้นะฮะแล้วก็ไปทำออนไลน์เลยครับตอนแรกผมก็กลัวนะฮะกังวลว่าทำออนไลน์ทำยังไงอะไรมันยากมากมันอะไรเงี้ยแต่พอเราทำเองปุ๊บเราก็คิดว่าเราทำผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมานั่งดูเฮ้ยมันง่ายมากเลยนะครับ เราแค่อัปโหลดอัปโหลดอัปโหลดรูปที่เราถ่ายขึ้นมานะฮะให้ตรงเฟรมที่เขาขอต้องการมานะฮะแล้วก็โหลดลงไปแล้วก็กรอกฟอร์มที่เขาขอมาชื่อ passport number อะไรเงี้ยแบบง่ายๆเลยนะฮะแล้วเราก็ต้องมี reference หนึ่งคนนะฮะเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยญาติอะไรเงี้ยฮะที่สามารถ confirm ว่าเราคือใคร แล้วเด็กคนนั้นคือใครรู้จักเด็กคนนั้นไหมวันเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยที่อยู่อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยให้เพื่อน confirm แค่นั้นฮะแล้วเขาก็จะส่งกลับมาว่าโอเค ทุกอย่างเรียบร้อย confirm แล้วนะฮะแล้วเราต้องส่งพาสปอร์ตเก่านะฮะไปให้เขานะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าพาสปอร์ตส่งกลับไปเนี่ยเพื่อเขาจะเอาอันเก่าคืนไปอะไรเงี้ยเพราะว่านี้เป็นครั้งแรกที่ผม renew พาสปอร์ตให้ลูกสาวนะฮะ นึกว่าเขาจะเอาพาสปอร์ตไปเลยนะฮะแต่ทุกคนครับผมได้รับจดหมาย มา สองซองนะครับ โอเคนะฮะแสดงว่าเขาส่งอันเก่ามันผมไม่แน่ใจว่าไหนคืออันเก่านะ อันเก่ากลับมานะฮะด้วยนะฮะแสดงว่าอย่างที่เขาบอกนะคงเข้าไปตัดตัดหัวหรืออะไรเงี้ยตัดเออ ตัดหัวมันออกเพื่อไม่ให้สามารถใช้ได้นะโอเคครับทุกคนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาที่พูดมาก ก็จะมาเปิดซองดูนะฮะเราเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า ตกลงอันไหนคือเล่มใหม่อันไหนคือเล่มเก่านะเพราะว่าตอนนี้พาสปอร์ตอังกฤษนะครับเปลี่ยนสีนะฮะจากแดงเลือดหมูนะฮะมาเป็นสีน้ำเงินนะฮะเพราะว่าของของผมเนี่ยก็ยังยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเพราะยังไม่หมดอายุนะแต่จริงๆก็น่าจะลองเปลี่ยนดูนะ เพื่อเพื่อ in trend กับเขามั่งนะครับสีจะได้แบบ โอเคครับมาเปิดพร้อมดูนะฮะตื่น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  ตื่นเต้นทำไมเนี่ยของลูกนะไม่ใช่ของเรา โอ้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 อันนี้เล่มใหม่นะครับ เดี๋ยวผมมาผมผมเก็บไว้ด้วยก่อนดีกว่านะ เพราะว่าผมเห็นสีแล้วนะฮะทุกคนครับ อันนี้คือเล่มเก่าฮะเดี๋ยวเรามาดูเล่มเก่าก่อนดีกว่านะครับว่า โอเค ว่าเขาตัดอะไรตรงไหนนะ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับนี่เล่มเก่านะฮะเล่มเก่านะฮะนี่ฮะที่เขาตัดเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมฮะ เห็นใช่ไหมครับนี่ฮะเขาตัดหัว พิมพ์ตรงนี้ออกนะฮะ แล้วก็ เขียนข้างหลังนะครับว่า renew อะไรเนี่ยฮะ renew passport นะฮะ ตัดหัวออกครับนี่ฮะเห็นได้ง่ายๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ แต่ที่ผมชอบสีนี้นะ สีนี้คือมัน stand out มากเลยนะครับ แบบว่าสวยดีนะฮะ เป็นสีเลือดเออสีเลือดหมูนะอะไรเงี้ยฮะ แต่ก็ยังว่านะครับ เล่มใหม่นะครับ ถึงจริงๆตอนนี้ลูกสาวนอนอยู่นะเขายังไม่รู้ว่าพาสปอร์ตใหม่เข้ามานะ ผมแกะไว้ให้เขาก่อน แล้วก็ นี่ครับทุกคนครับ ครั้งแรกผมเห็นเหมือนกันนะ ผมก็ตื่นเต้นนะเนี่ยแบบโอ้โห ตื่นเต้นแทนลูกสาวผมจะไปเปลี่ยนบ้างดีกว่า โอเคครับทุกคนครับ นี่ครับเป็นเห็นเห็นสีไหมครับ โอ้โห ครับเป็นไงครับทุกคนครับ สีความแตกต่างครับ เดี๋ยวเรามาเทียบดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวผม ความแตกต่างสีครับ ดูดิครับ โอ้โห คนละสีเลยนะครับ เพราะว่าที่ที่เมืองไทยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินสีอะไรเงี้ยจะเป็นราชการเป็นอะไรใช่ไหมโอ้โหถ้าผมได้สีนี้กลับไปเนี่ยคนจะมองผมเป็นราชการหรือเปล่าฮะโอ้โหสวยมากเลยนะครับ ทุกคนครับดูดิครับอ่ะผมเออถูกอ๋อนี่เขาตัดข้างล่างเนี่ยผมไปโชว์รูปผิดเมื่อกี้นะไม่ได้ตัดข้างบนผมแรกผมนึกว่าเขาตัดข้างบนหัวเนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วตัดข้างล่างนะฮะนี่นะครับ นี่ครับง่ายๆเลยครับ จริงๆนะครับเดี๋ยวผมบอกราคานิดนึงนะครับผมทำเอกสารเนี่ยส่งไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะฮะสิบเก้า เดือนที่แล้วนะฮะเขาบอกว่าสามอาทิตย์นะฮะที่พาสปอร์ตจะกลับมาอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเราอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงครับถูกต้องนะครับ วันนี้ก็เมื่อวานเขาบอกเขามาส่งนะแต่ไม่มีใครอยู่ก็เลยได้มาเมื่อเช้านี้ฮะ ค่า renew นะฮะถ้าเราทำออนไลน์นะฮะทั้งหมดเป็น สี่สิบเก้า ปอนด์นะฮะแต่ถ้าเราอยาก safety นะเราจ่ายเพิ่มอีก ห้า ปอนด์นะฮะเพื่อให้มีคนใส่เอกสารให้เราว่าโอเคทุกอย่างครบทุกอย่างแบบไปถึงมือแล้วก็เขาเห็นเขาอะไรเขาจริงฮะโอ้ทุกคนครับเนี่ยครับ มันจะมีหน้าหน้า หน้าแรกเนี่ยครับ มีรูปอย่างนี้นะฮะ อันเก่าไม่มีนะครับ อันเก่าไม่มีนะอันเก่าจะเป็น อย่างนี้นะฮะ empty เลยนะฮะเห็นไหมครับ ไม่รู้เห็นป่ะครับก็แต่หน้าใหม่จะเป็นรูปนี้กันนะฮะรูปหน้าก่อนนะฮะ ว้าวสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญตรงนี้ด้วยนะครับมีรูปข้างล่างนี่อีกนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเล่มใหม่แล้วก็ ว้าว Amazing เลยนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะผมขอปิดตัวนี้ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ Amazing เลยครับ passport ใครยังไม่เคยเห็นนะมีรูปตรงนี้ด้วยนะฮะรูปตรงนี้รูปตรงนี้อีกนะฮะนี่เห็นไหมรูปที่ผมถ่ายให้ฝาผนังนะฮะบอกแล้วนางจะหน้าบึ้งเห็นไหมครับเห็นนางนางหน้าบึ้งนะฮะเป็นไงครับพาสปอร์ตใหม่นะครับผมผมภูมิใจ
Okay.
ในตัวเองนะครับว่าก็ภูมิใจตัวลูกนะฮะแต่ของลูกชายผมเอ่อยังไม่ได้ทำนะเจมส์นะฮะเดี๋ยวต้องหัดทำบ้างกันนะเพราะว่าอันนั้นเป็นพาสปอร์ตแรกของเขานะครับ ครับผมเนี่ยครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าทำยังไง หรือ เอ่อ renew passport ยังไงหรือทำ passport ยังไงนะคอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะครับเออติดต่อผมได้ข้างล่างนะครับแต่ผมจะพยายามอธิบายว่าทำยังไงฮะจริงๆนะครับทุกอย่างนะครับมันไม่ยากนะครับแล้วมันก็ไม่ง่ายนะถ้าเรายอมเสียเวลานิดนึงครับเพื่อไปอ่านข้อมูลมันฮะแล้วก็ทำไปเลยครับมันง่ายมากครับยังไงก็อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดไลค์นะมาทำอะไรกดไลค์นะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะฮะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับให้ด้วยนะครับกดแล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโออันแสนดีของผมนะอันใหม่ที่จะออกมานะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากแค่นี้นะครับสวัสดีครับ